อาจารย์ใจดีมากๆเลยครับ คอมก็แรงนะครับ
เกมจะเป็นอุตสาหกรรมในอนาคตที่เลือกม.กรุงเทพเพราะว่า connection เยอะมากๆ ตอนนี้รู้จักกับ CEO หลาย ๆ ท่านเลยนะครับ
ใครที่ชื่นชอบในไอทีเขียนโปรแกรมหรือเรื่องเกม ต้องมาเรียนที่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยกรุงเทพเพราะเทคโนโลยีครับกำลังมีบทบาทกับชีวิตของผู้คนและสังคมในโลกมากขึ้นเรื่อยๆครับในอนาคตอาชีพสายงานนี้เป็นที่ต้องการในตลาดอย่างแน่นอนครับคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยกรุงเทพมีทั้งหมด 4 สาขาเพื่อให้ตอบโจทย์ตลาดอาชีพ ใครที่อยากพัฒนาเกมต้องเหมาะกับสาขานี้เลยครับกับสาขาวิชาเกมและสื่อเชิงโต้ตอบมาฝึกประสบการณ์ในการพัฒนาเกมของจริงด้วยโปรแกรม Unreal Engine พร้อมทั้งรับฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเส้นทางอาชีพในสายงานด้านพัฒนาเกมโดยตรงครับ สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มุ่งเน้นวิทยาการข้อมูลและความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ใครที่สนใจเรื่องไอทีอยากลองเป็นนักเจาะระบบเพื่อป้องกันการโดนแฮ็กที่นี่ก็มีเวิร์กช็อปให้น้องๆได้มาลองลงมือปฏิบัติของจริงครับ ต่อด้วยสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ น้องๆที่สนใจเรื่องการเขียนโปรแกรม รักในความซับซ้อนของการเขียนโค้ด น้องๆได้เวิร์กช็อปสัมผัสโปรแกรมแบบลงลึก และเรียนรู้เทคนิคชั้นสูงต่างๆ จากผู้เชี่ยวชาญตัวจริงอีกด้วยครับ และสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ถ้าน้องๆเป็นคนที่ชอบทั้งเรื่องเทคโนโลยี และสนใจในเรื่องการต่อยอดในธุรกิจ น้องๆได้ up ความรู้ทั้งเรื่องธุรกิจและ Data การวิเคราะห์ข้อมูล การระบุปัญหาในเวิร์กช็อปการใช้ปัญญาประดิษฐ์วิเคราะห์ธุรกิจนั่นเองครับ
ต่อให้เราไม่ได้จบไปทำบริษัทเกมหรือทำเกมเป็นของตัวเองเราก็อาจจะเป็น 3D artist อาจจะเป็น VFX artist 2D 3D เขียนโค้ดโดยตรง
สำหรับน้องๆนะครับที่สนใจในด้านคอมพิวเตอร์ด้านสร้างเกมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับด้านไอทีเทคโนโลยีนะครับผมเข้ามาเรียนกับพี่ๆได้นะครับผม
มอนี้จะช่วยกระตุ้นให้เราเข้าสู่วงการได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็จะสอนเราตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับ ขอต้อนรับสู่ม.กรุงเทพครับผม
อยากสร้างเกม พัฒนาเกม เรียนรู้เกี่ยวกับด้านไอทีหรือชื่นชอบด้านเทคโนโลยี คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยกรุงเทพรอน้องๆอยู่นะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยครับ